คุณผู้ชมคะคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือคุณศรีบุรพานะคะเคยบอกไว้ว่าท่านจะใช้ปลายปากกาในการสร้างประโยชน์ค่ะและท่านก็ทำเช่นนั้นตลอดมาไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนไหนนะคะและครั้งนี้ค่ะเรื่องราวอุดมการณ์ของท่านนะคะถูกนำมาถ่ายทอดอีกครั้งเป็นละครร้องนะคะซึ่งแขกรับเชิญทั้งสองท่านยังอยู่กับเรานะคะละครร้องครั้งนี้ใช้ชื่อว่าศรีบุรพาบันทึกแห่งอิสรานะคะเป็นแน่นอนธีมหลักแนวคิดหลักก็คือเรื่องของอิสรภาพนะคะสถานที่การจัดนะคะสำหรับการจัดแสดงวันที่แถลงข่าวก่อนนะคะขออนุญาตพูดถึงวันแถลงข่าวนะคะซึ่งหลายๆคนที่ได้ไปนะคะก็กลับมาบอกถึงความประทับใจนะคะให้ช่วยเล่าความคิดในการที่จะจัดแถลงข่าวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ผมย้อนอย่างนี้ครับเวลาเราไปปารีสเนี่ย บ้านหนึ่งที่เรา อยากไปมากนะครับคือบ้านของนักเขียนนะฮะวิกตอร์ฮูโก้ที่เขียนเรื่อง
ค่ะ
เหยื่ออธรรมนะฮะ
ค่ะ
บ้านนั้นจะเป็นบ้านที่นักเดินทางนักอ่านหนังสือทั่วโลกเนี่ย ได้ไปเห็นว่าวิกตอร์ฮูโก้อยู่ยังไงทำงานยังไง
ค่ะ
มี บ้านยังเหมือนบ้านมีชีวิตอยู่นะครับ ในเมืองไทยเรามีนะครับมีบ้านศรีบูรพา
ค่ะ
นะครับซึ่ง ได้รับการดูแลจากรัฐบาลเนี่ย คนละเรื่องกับที่วิกตอร์ฮูโก้ได้รับนะครับ <laughs> รัฐบาลไทยยัง ไม่ก้าวหน้าขนาดนั้นนะครับแต่เป็นบ้านที่อยู่กลางกรุงเทพเลยนะครับอยู่ที่ซอยพระนางใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เราตัดสินใจจะทำละครเรื่องนี้นะครับเราคิดว่า ต้องมีที่แถลงข่าวนะครับ
อืม
แล้วก็ ปัจจุบันในคนที่ดูแลบ้านคือคุณวานีสายประดิษฐ์นะครับบุตรสะใภ้ของคุณศรีบูรพานะครับ
ค่ะ
พอไปเห็นบ้านนะฮะก็รู้สึกว่า ผมอยากให้คนกรุงเทพหรือคนไทยเนี่ย มีความรู้สึกมีความภาคภูมิใจมีความสุขที่ได้เห็นบ้านนี้เหมือนที่ฝรั่งเศสมีกับวิกตอร์ฮูโก้นะครับ
อืม
ก็เลยบอกพี่ตัวบอกคุณวานีว่า เราเลือกที่นี่เป็นที่แถลงข่าวกันดีไหมนะครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณบ้านนะครับมัน บ้านนี้จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ค่ะ
ข้างหน้าจะมีระเบียงเล็กๆนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเมื่อปี 2480 กว่านะครับตอนเช้าอากาศยังขมุกขมัวอยู่เลย คุณศรีบุรพาตื่นแล้วก็รู้สึกว่า มีคนอยู่หน้าบ้าน มีเสียงตะโกนเรียก คุณกุหลาบครับคุณกุหลาบคุณกุหลาบอยู่ไหมครับนะครับ พอศรีบุรพาโผล่หน้าออกไปก็พบว่าคนที่ตะโกนเรียกเป็นตำรวจ มาจับ
ค่ะ
มาพรากอิสระ จากวันนั้นไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งในอีกเกือบ10 ปีต่อมาก็โดนอีกครั้งหนึ่ง นะครับจนกระทั่งท่านต้องลี้ภัยไปอยู่เมืองจีน นะครับแล้วก็เราก็จับ ระเบียงหลังนั้นนะครับมาเป็นจุดเริ่มต้นของการแถลงข่าว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมอยากให้
ต้องถามที่ผู้ที่มีโอกาสแสดง
ฟัง
ครับ
ตรงนั้นจุดนั้นนะคะนักแสดงจะเล่าได้ดีเลยนะคะว่าเวลาที่ได้แสดงเรื่องราวของท่านที่บ้านของท่านค่ะ
ผมมันประทับใจจริงๆครับคือผมก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะรู้สึกได้ขนาดนั้นนะครับโดย เมื่อไปถึงบ้านแล้วทางทายาทคุณวานีอาจารย์วานีก็อธิบายครับว่าตรงนี้เป็นอะไรอะไรอะไรมันยิ่งทำให้ผมแบบอุ้ย
ค่ะ
<laughs> ขนลุกไปหมดนะครับแล้วก็ตอนที่คุณต้อตะโกนเรียกเป็นตำรวจตอนที่เริ่มงานนะครับผมรู้สึกว่าแหมมันบอกไม่ถูกเลยมันมี
ค่ะ
energy มีพลังงานบางอย่างมันลืมความตื่นเต้นของการที่จะต้องขึ้นให้ตรงคีย์
อืม
ร้องให้ตรงเนื้อร้องมันลืมตรงนั้นไปหมดเลยแต่
ค่ะ
มันมีมวลพลังบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแหมเราอินกับมันนะฮะแล้วก็พอออกไปร้องเนี่ยบรรยากาศมันซอฟต์มันช่วยทำให้เราละเมียดละไมเยอะมากครับคือโดยตัวบ้านเองเนี่ยมันสร้างความสุนทรีให้เราได้มากนะครับแล้วเราก็เชื่อมโยงต่อติดกับตรงนั้นได้มากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะแน่นอนการแสดงกลางแจ้งต่างกับการแสดงในสตูดิโอในโรงละครนะคะแถมยังเป็นการแสดงกลางแจ้งกับสถานที่
ครับ เนี่ยใช่ครับ ครับ
ของผู้ที่มีเรื่องราว
ฮะ
อยู่ในละครเรื่องนี้ด้วย
ตอนแรกกังวลครับว่าจะแถลงข่าวช่วงบ่ายแดดก็ร้อนมากนะครับแล้วกลางแจ้งจะ
ค่ะ
sound check กันยังไงจะมีปัญหาทางเทคนิคยังไง
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเปียโนอยู่ตรงนู่นแล้วเราร้องอยู่ตรงนี้จะได้ยินกันไหมมอนิเตอร์จะมายังไงกังวลไปหมดเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กังวลกับการแสดงกลางแจ้งมาก
ค่ะ
ในถ้าเราต้องร้องนะครับแต่วันนั้นทุกอย่างราบรื่นหมดแล้วก็ออกมาทุกอย่างมันลงตัวเข้าที่แล้วได้ความรู้สึกที่ดีมากครับ
อืม ค่ะสำหรับผู้อำนวยการสร้างล่ะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะณวันเริ่มต้นก็คือวันแถลงข่าวนะคะ
ผมคิดอยู่ 2-3 อย่างนะครับอย่างหนึ่งคือว่าเราเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับอย่างหนึ่งคือว่าทุกอย่างมันเอื้อแล้วล่ะ ปัจจัยทุกอย่างเอื้อแล้ว แล้วอีกอย่างก็คือนาทีของการแสดงซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ในเมื่อเราเริ่มต้นมาดีแล้วเราก็ อาจจะพูดในแง่เหมือนกับ เชื่อไสยศาสตร์ผมไม่ได้เชื่อไสยศาสตร์แต่ผมเชื่อว่านาทีนั้นไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อากาศที่ร้อนมากๆอาจทำให้อะไรเสียสักอย่างอากาศที่ร้อนมากๆอาจทำให้ฝนตกอากาศที่ร้อนมากๆอาจจะทำให้ผู้ชมไม่มีความสนุกอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับมันเป็นความราบรื่นเป็นความ
ค่ะ
เป็นความอย่างที่ว่าอย่างที่เรา คิด ฝันไว้นะครับ
ค่ะ พระเจ้าทรงนำธรรมะจัดสรร นะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสองท่านรู้สึกถึงการจัดเตรียมไว้อีกเหมือนกันนะคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงมีจดหมายจากผู้ชม
ครับ คืออย่างนี้ครับเป็น ต้องย้อนกลับไปที่ปี52ที่คุณตัวแสดงที่โรงละครมะขามป้อม
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงละครที่เล็กมากมีผู้ชมไม่เยอะนะครับรอบหนึ่งประมาณสัก
40 50
40-50 คน ผมได้ไปดูรอบนั้นนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า มีแขกสำคัญอีกท่านหนึ่งไปดูครับซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนคุณตัวก็ มาทราบทีหลังเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแขกท่านนั้นคือคุณสุรพันธ์สายประดิษฐ์เป็นบุตรชายของคุณกุหลาบ
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวผมว่าตรงนี้คุณสุรพันธ์เสียชีวิตแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเล่าให้พี่ตัวเล่านาทีที่
ค่ะ
ก็คือว่าเมื่องานแถลงข่าวเสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เราก็ตัดสินใจจริงๆแล้วเราตัดสินตอนแรกละครเรื่องนี้จะเล่นที่โรงอื่นครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีปัญหาเรื่องการประสานงานบางอย่างนะครับแล้วก็เลยทำให้ทางผู้จัดนั้นย้ายมาเล่นที่ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่ว่าอะไรนะครับก็ยินดีนะครับเราก็ปรับการแสดงไปตามสถานที่นะครับก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับทีนี้พอการแถลงข่าวจบสิ้นในวันนั้นนักข่าวกำลังทยอยกันกลับนะครับคุณวานีครับอาจารย์วานีซึ่งเป็นภรรยาของคุณสุรพันธ์ซึ่งเป็นบุตรของ
ค่ะ
คุณกุหลาบเนี่ยนะครับ
คุณกุหลาบค่ะ
ก็นำซองสีน้ำตาลมาให้ผมและข้างในนะครับผมขนลุกไปหมดคือเป็นใบคอมเมนต์นะครับเป็นใบแสดงความคิดเห็นของผู้ชมหลังการแสดงละครในรอบที่คุณต้อไปดูเมื่อปี 2552 นะครับ
ค่ะ
คือคุณสุรพันธ์เนี่ยไปดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นไว้ในความคิดเห็นนั้นก็มีข้อความหนึ่งบอกว่าประทับใจกับการแสดงมากน่าเสียดายที่โรงละครมันเล็กนะครับอยากให้ไปแสดงในโรงที่ใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่และกำลังจะแล้วเสร็จในเร็วๆวันนี้
อ๋อ อืม อืม โอ้โห
ตอนนั้นขนลุกไปหมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็จดหมายฉบับนี้ไม่ได้ส่งถึงมือผมโดยตรงจากท่านเพราะว่าท่านก็วุ่นวายวุ่นวายแล้วก็กลับบ้านไปเก็บไว้แล้วภรรยาของท่านไปค้นเจอหลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วครับก็จัดเอกสารแล้วก็ไปเจอเข้าอาจารย์มานีที่เป็นภรรยาท่านก็อุตส่าห์เก็บใส่ซองแล้วรอวันที่สบโอกาสจะมามอบให้ผม
ค่ะ ก็คือวันแถลงข่าวนั่นเอง
ครับ
นะคะแล้วก็กลายเป็นว่า ละครร้องเรื่องนี้คุณผู้ชมจะได้ชมที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งการจัดแสดงจะมีขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
วันที่ 28 ถึง 31 สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
เป็นวันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
จำนวน 5 รอบครับ นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าทางรายการ อาจจะขึ้น น่า
รายละเอียดให้
รายละเอียดให้นะครับทั้งการจำหน่ายบัตรการจองบัตรนะครับแล้วก็รอบเวลาที่แสดงครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้มาเรื่องของการซ้อมแล้วก็การปรับบทนะคะอย่างที่บอกจากครั้งแรกมานะคะ
ครับ
ตัวละครทุกตัวมีการเปลี่ยนนักแสดงอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ผมพยายามคงแคสเดิมไว้ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าผูกพันกันมาแล้วทุกคนก็จะอินเข้าใจบทแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนโยกย้ายแค่ไม่กี่คนที่ติดภารกิจหรือว่าอยู่ต่างประเทศอะไรเท่านั้นนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับบทให้มันกระชับขึ้นนะครับก็มี
ค่ะ ค่ะ
ผมไปเจอเพลงนะครับที่แม่สุจิตจุลปานิชได้สอนไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ไปคุยดูอีกทีหนึ่งครับไปเอาแผ่นซีดีที่ท่านร้องไว้แล้วก็มาเจอมันชื่อทำนองว่ากุหลาบดำนะครับผมก็สนใจเอ๊ะอะไรเนี่ย
อื ม เกี่ยวข้องกันเลย
เกี่ยวข้องไหมที่ทำนองเพลงกุหลาบดำผมก็เลยเอามาใส่เนื้อร้องครับเป็นเนื้อร้องตอนที่คุณชนิดมาเยี่ยมคุณกุหลาบในคุกแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มาเล่าให้ฟังว่ากุหลาบมันดำกุหลาบมันอยู่ในความมืดเลยทำนองนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ปะเหมาะเลยครับก็จะเป็นบทที่แทรกเข้ามาในบทละครครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่เพิ่มเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วทำนองเพลงเดิมเนี่ยจะมีอยู่ครบทุกเพลงเลย และก็จะมีแทรกเพลงใหม่เข้าไปอีก 2-3 เพลง
ค่ะการเรียบเรียงเสียงประสานนี่เป็นท่านเดิมไหมคะที่เคยทำไว้
นะครับ ท่านเดิมครับคุณคันทีอนันตกคุณคันทีครับ
ค่ะ
ก็ยังทำงานด้วยกันมาตลอดแล้วก็อินอยู่กับละครเรื่องนี้คราวนี้ก็ยอมเล่นเป็นตัวละครหลักด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นความตั้งใจนะคะของหลายท่านนะคะสำหรับละครร้องเรื่องนี้โดยเฉพาะทางคุณบินหลาที่บอกเราไว้ตั้งแต่ช่วงต้นว่าอยากให้ผู้ชมมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากจำนวนผู้ชมเดิมที่เคยชมแล้วอยากให้ใครชมละครร้องเรื่องนี้
คือ ผมรู้สึกว่าคนที่ กำลังจะเติบโตขึ้นมาในสังคมนะครับคือ ในละครเนี่ยสิ่งสำคัญอันหนึ่งของคุณกุหลาบคือเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่ยึดมั่นต่ออุดมการณ์แต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ อ่อนโยนเป็นคนที่ มีปฏิกิริยากับสิ่งที่ตัวเองไม่เห็นด้วยเนี่ย
ค่ะ
อย่างอ่อนโยนแต่เข้มแข็งนะครับชัดเจนแต่อ่อนโยนรับฟังทุกคนและพยายามที่จะชี้แจงความคิดตัวเองเนี่ย ด้วยท่าทีที่นุ่มนวล
ค่ะ
เป็นมิตรต่อกัน นะครับผมคิดว่าคำว่าท่าทีที่นุ่มนวลเป็นมิตรต่อกันเนี่ย กำลังมีน้อยลงในสังคมวันนี้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันเลยครับคุณกุหลาบก็ไม่ได้คิดเหมือนใครและ ท่านก็พยายามจะให้คนอื่น เห็นความคิดของท่าน แต่ชี้แจงด้วยความอ่อนโยนและ เยือกเย็นใจเย็นนะครับผมคิดว่าตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ ถ้าใครใจร้อนไปดูละครเรื่องนี้ นะครับอาจจะใจเย็นขึ้นในการอธิบายความคิดครับ
อืม ค่ะถ้างั้นแนะนำให้อยากให้ทุกคนไปชมกันเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้ใจเย็นๆกันลงนะคะแล้วก็ได้สัมผัสนะคะเรื่องราวชีวิตของนักเขียนที่จะกลับมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมนะคะสามารถจองบัตรได้นะคะการแสดงจะมีวันที่ 28 ถึง 31 สิงหาคมนะคะที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะจองได้2ทางนะคะโทรศัพท์ก็ได้นะคะ 092-257 0667 092 257 0667 นะคะ หรือว่าใครถนัดใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ไปที่ Facebook นะคะ พิมพ์ facebook.com/sriburapha.isara นะคะ อิสรานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ facebook.com/sriburapha.isara นะคะ วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่าน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ